Grand Opening อย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับ Mirinn Show The International Variety Entertainment Show พบกับการแสดงโชว์ในรูปแบบ International Variety Entertainment ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แสงสีเสียง โดยเน้นถึงการให้โอกาส และให้ความสำคัญกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว และให้ความสำคัญเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันในสังคม และเปิดโอกาส Equal Opportunity ให้กับเหล่านักแสดง แอล จี บี ที คิว และมุ่งเน้นถึงความสามารถของพวกเขา ในฐานะนักแสดงมืออาชีพ ที่งานนี้บริหารงานโดย คุณมิรินพรหมนอก พร้อมจับมือกับ partner คุณซูซี่หทัยเทพ เซเลบริตี้สาวที่คร่ำหวอดในวงการแฟชั่น และความงาม ที่จะนำอาหารไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เราเอ่อครั้งนี้นะคะเรากลับมาเปิดตัวมิรินโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากเอ่อ pandemic ใช่ไหมคะรอบนี้นะคะเราเราปรับการแสดงของเราใหม่นะคะในรูปแบบที่ more variety มากขึ้นนะคะแล้วก็เอ่อเราให้คอนเซปต์เราว่า The International Variety Show ค่ะการเปิดตัวครั้งนี้นะคะคือนักแสดงทั้งหมดเรายังไม่ได้มาทั้งหมดนะคะยัง missing สองถึงสาม โชว์อยู่นะคะเอ่อจะมีนักแสดงต่างต่างชาติด้วยนะคะเข้ามาโชว์วัฒนธรรมร่วมกันกับการแสดงของเอ่อมิรินซึ่งเป็นการแสดงเชิงวัฒนธรรมแล้วก็เพื่อความบันเทิงด้วยค่ะเราเลือกที่เอ่อมิรินคิดว่าการเปิดการท่องเที่ยวนะคะประเทศไทยนะคะเป็นประเทศแห่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะมันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้อง step up แล้วก็เริ่มมาเปิดการแสดงอีกครั้งหนึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวไทยค่ะความเป็น signature ก็คือเรามีความวาไรตี้มากขึ้นนะคะไม่ใช่โชว์เฉพาะเอ่อ แอล จี บี ที อย่างเดียวเราอยากให้มองเห็นถึงนักแสดงทุกๆคนในฐานะ professional dancer professional เอ่อ performers ค่ะครั้งนี้ค่ะ
คุณมิรินเนี่ยที่จริงไม่ต้องแสดงความยินดีเลยเพราะเธอ success หมดทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้คุณมิรินก็เรียกว่ามีความตั้งใจอย่างสูงที่จะยกระดับนะคะนักแสดงให้เป็นอินเตอร์อย่างแท้จริงนะคะให้สามารถที่จะเทียบเท่ากับทางฮอลลีวูดลาสเวกัสหรือว่าปารีสได้นะคะ โดยที่คุณมิรินเนี่ยจะทำการฝึกฝนเด็กมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยรู้จักที่จะรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง ไม่มีปมด้อยอีกต่อไปนะคะ
ก็จริงๆต้องต้องพุดเดิ้ลอ่ะต้องเท้าความก่อนว่าพุดเดิ้ลเคยเคยเป็นครอบครัวของของมิลินก่อนแต่ว่าแต่ก่อนก่อนหน้านั้นคือยังไม่ได้ใช้ชื่อว่ามิลินคือตอนนั้นเมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะคะคุณแม่เพราะว่าตอนนั้นพุดเดิ้ลได้เป็นนักนักแสดงเพราะว่าตอนนั้นพุดเดิ้ลยังทำงานโชว์คาบาเร่อยู่ก็ได้มาเป็นครอบครัวกับเอ่อของคุณแม่มิลินแล้วก็คุณแม่มิลินคุณจะบอกว่าคุณแม่มิลินดูแลดีมากทุกอย่างแล้วคุณแม่มิลินรักลูกสาวทุกคนแล้วก็
ใช่
คุณแม่มิรินดูแล take care ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนเป็นยังไงทำงานโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้คุณแม่มิรินแบบประสบความสำเร็จมากพุดเดิ้ลก็แบบดีใจมากแล้วก็ว่าเป็นเกียรติมากที่ทางคุณแม่มิรินได้เชิญพุดเดิ้ลมาในวันนี้แล้วรู้สึกว่าแบบต้องแบบอยากกอดคุณแม่จริงๆมากแบบว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากลูก <chuckles> ขอบคุณค่ะ
คือดีใจดีใจที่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 วงการคาบาเร่ได้ได้กลับมาอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าคือด้วยด้วยสภาวะเศรษฐกิจทางโควิดนะครับที่ที่ที่ผ่านมาเนอะมันก็จะมีการแบบเดี๋ยวเปิดเปิดเดี๋ยวปิดปิดแล้วก็เดี๋ยวมีแบบว่าทางทัวร์ก็ไม่มาบ้างเดี๋ยวไม่มาบ้างแต่ว่าคือทางแม่มิรินนี่คือแบบมั่นใจมากว่าพร้อมเปิดแล้วก็พุดเดิ้ลก็เห็นทุกคนนักแสดงทุกๆคนทุกอย่างทุกทุกการเบื้องหลังทุกอย่างคือทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมกันมาอย่างดีมากแล้วก็พุดเดิ้ลเชื่อว่าเอ่อที่ผับที่มิรินเอ่อที่นี่นะคะที่กรุงเทพจะเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพแน่นอนค่ะคุณแม่
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
คุณมิรินเนี่ยมีไอเดียที่เรียกว่าบรรเจิดที่สุดนะคะ คือนอกจากว่าจะทำทัวร์ที่เอ่อยกระดับการแสดงแล้วเนี่ย คุณมิรินยังนึกถึงอาหารไทยนะคะว่าควรที่จะต้องไปเผยแพร่ในต่างประเทศด้วย แม้แต่ในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาดูโชว์เนี่ยคุณมิรินได้เปลี่ยนเป็นเรียกว่า sit down dinner show นะคะ แต่ว่าจะมีการให้เลือกว่าระหว่างอาหารไทยหรือว่าอาหารอินเตอร์นะคะว่าจะทานแบบไหนนะคะแล้วอาหารไทยที่คุณมิรินหรือว่าอาหารต่างประเทศที่เลือกสรรมาเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะที่พรีเมียมและอร่อยจริงนะคะแล้วนอกจากนั้นคุณมิรินมีโครงการที่จะขยายไปอีกหลายประเทศนะคะ ประเทศแรกที่คิดว่าจะไปก็คือประเทศสิงคโปร์ ซึ่งคุณมิรินจะเอาโชว์ของน้องๆเนี่ยไปนะคะแล้วก็จะเอาอาหารไทยของเราเนี่ยควบคู่ไปด้วย เพื่อนำเศรษฐกิจกลับมาสู่เมืองไทยนะคะ ทางด้านอุตสาหกรรมการอาหาร ต่างๆด้วยค่ะ ก็ต้องนับถือว่าเป็นความคิดที่เยี่ยมยอด เพราะว่าอาหารที่เราทำไปเนี่ย สามารถเก็บได้ถึงหนึ่งปีนะคะ นอกจากที่จะไปในการที่ทำโชว์แล้วเนี่ยคุณมิรินยังมีไอเดียว่าเราจะนำอาหารเนี่ยขายให้ต่างประเทศได้ด้วยนะคะสำหรับร้านอาหารไทยที่ต้องการอาหารไทยที่ดี
เอ่อ มิรินขอฝาก เอ่อ มิรินโชว์นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกๆท่านช่วยกันสนับสนุนนะคะ ทั้งทางองค์กรของเรา แล้วก็ทั้งนักแสดงนะคะ ให้เข้ามาดูมารับชมได้นะคะ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้มิรินได้ partner ก็คือ เอ่อ คุณซูซี่นะคะ มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการทำอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วในการท่องเที่ยวไทยอะค่ะ เอ่อ จุดเด่นของเมืองไทยนอกจากสถานที่ท่องเที่ยว เอ่อ การแสดง แล้วก็ยังมีอาหารค่ะ มิรินขอฝากทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วขอฝากสื่อทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ